Club Gig Talk Live Your Life กับผมอนิตโอสถานุเคราะห์ ยินดีต้อนรับครับสู่ Club Gig Talk Podcast นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงอีกอารมณ์หนึ่งของมนุษย์ก็เรียกว่าความกังวล กังวลกับกลัวนี่จริงๆมันก็ใกล้ๆกันแต่ว่าความกังวลเนี่ยมันจะเป็นการคิดในเรื่องที่มันยังไม่เกิดขึ้นจริงและก็มันไม่รู้จะเกิดขึ้นจริงหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วความกังวลนะคือดอกเบี้ยของความทุกข์ที่ยังมาไม่ถึงและความทุกข์นั้นมีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะอย่างเช่นคุณกลัวว่าเดี๋ยวแฟนคุณจะมีชู้อันนี้ก็คือความกลัวของคุณพอคุณกลัวในเรื่องนั้นเรียบร้อยแล้วไอ้สิ่งนี้คุณคิดทุกวันตอนนี้คือกังวลนะครับความกังวลนะครับความกลัวเป็นที่ตั้งก่อนนะเอาคุณต้องเอาความกลัวเป็นที่ตั้งก่อนแล้วความกังวลเนี่ยเรียกว่ามันเป็นการจ่ายดอกเบี้ยของความทุกข์ที่ยังมาไม่ซึ่งความทุกข์นี้มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่คุณจ่ายดอกเบี้ยแล้วถ้าเปรียบเป็นหนี้ก็คือว่าคุณยังไม่ได้เป็นหนี้ใครเลยแต่คุณไปตั้งไว้แล้วนะครับว่าสักวันหนึ่งฉันอาจจะเป็นหนี้100 ล้านแล้วคุณก็เริ่มจ่ายดอกเบี้ยใส่แบงก์เลยนะทุกวันนี้ร้อยละ1ร้อยละ2ต่อเดือนอะไรคุณก็ผ่อนจ่ายไปในชีวิตจริงคุณจะทำไหมไม่มีทางเพราะคุณไม่ได้เป็นหนี้จริงคุณจะเริ่มจ่ายดอกทำไมแต่พอในด้านอารมณ์ทำกันทุกคนคือไปเซตความกลัวเป็นที่ตั้งไว้ก่อนและความกังวลที่มีอยู่ทุกวันนี้คือการจ่ายดอกเบี้ยไปดังนั้นอย่างที่บอกเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกังวลอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณบอกตัวเองเลยว่าเฮ้ยหนี้สินตรงนี้ยังไม่รู้จะมีจริงหรือเปล่าแต่ทำไมกูต้องจ่ายดอกเบี้ยแล้ววะณวันนี้นะฮะมันคือวิธีคิดนะคราวนี้เราจะเริ่มวิธีคิดตรงนี้อย่างไรวิธีขจัดความกังวลนะครับในข้อแรกนะครับในตำราเขาเขียนว่า gain perspective หรือว่ามานั่งดูก่อนเรียกว่าเราณตอนนี้เรากำลัง worry หรือกังวลเรื่องอะไรแล้วให้เขียนมา3อย่างมี worst case scenario best case scenario นะครับแล้วก็ most likely ถ้าแปลง่ายๆก็คือว่าเรื่องแย่ที่สุดที่เกิดขึ้นกับเรื่องที่ฉันกังวลเนี้ยคืออะไรสมมุติว่าเรากังวลเรื่องงานว่ามันจะหมดเนื้อหมดตัวนะครับบริษัทจะเจ๊งแน่ๆคู่แข่งก็เยอะอะไรนะ worst case คืออะไรลอง list ขึ้นมาแล้วคุณจะจัดการยังไงกับ worst case ตรงนี้บ้านช่องอาจต้องลดค่าเช่าลงไหมลดลาอาจจะแบบจาก2คันเหลือคันเดียวไหมหรืออะไรก็คิดขึ้นมานะครับเพื่อจะเขียนออกมาก่อนว่านี่ worst case นะเป็นอย่างนี้แล้ว best case ล่ะถ้าดีที่สุดล่ะเราจะผ่านมันไปเรื่องนี้อย่างไรนะครับเช่นผลกระทบยอดขายตก 10% กับรัดเข็มขัดหน่อยอะไรแบบนี้นะครับส่วน most likely ก็คือว่าสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้นนะครับในเรื่องนี้คืออะไรคุณก็เขียนออกมาการเขียนออกมาเป็นรูปธรรมดีกว่าการคิดนะครับเพราะว่าการเขียนเนี่ยมันฟุ้งซ่านมากไม่ได้พอฟุ้งซ่านมากไปเนี่ยเดี๋ยวคุณจะรู้ตัวเพราะว่าการเขียนเนี่ยมันต้องใช้ความคิดพอมันเป็นความคิดปุ๊บมันก็จะเป็นสมองส่วนหน้า นะครับเข้ามาทำงานด้วยก็คือสมองส่วน prefrontal cortex ตรงหน้าผากเราเนี่ยนะฮะอันนี้เป็นสมองส่วนความคิด เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีความคิดมันก็จะเริ่มมีเหตุผลพอมันมีเหตุผลเนี่ยมันก็จะไม่ฟุ้ง แต่ถ้าคิดอย่างเดียวเนี่ยบางทีสมองส่วนหน้ามันไม่ทำงานนะมันไปทำงานเฉพาะ amygdala นะครับหรือสมองส่วนควบคุมอารมณ์ถ้าคุณ Google ดูเขาเรียกว่าไอ้ amygdala เนี่ยเป็นส่วนเขาเรียกบางทีเรียกเจ้าหญิงแห่งอารมณ์นะครับคือเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะครับอารมณ์อย่างเดียวไร้เหตุผลสิ้นดี ถ้าคิดอย่างเดียวคุณอาจจะฟุ้งไปด้วย amygdala หรือสมองส่วนนี้บางทีมันก็เลยเพ้อเจ้อไปเรื่อยเลย หรือว่ากังวลอะไรไปเรื่อย พอเราได้มาแล้วเขาก็บอกว่า create an action plan สิ หรือว่าไอ้ plan ที่เราเขียนขึ้นมาเนี่ยที่เราบอกว่า most likely หรือว่าสิ่งที่มันน่าจะเกิดขึ้น ถ้ามันเป็นแบบนี้ฉันจะจัดการอย่างไร ความกังวลเนี่ยมันต้องมี plan อะไรมารองรับ หรือว่ามีการจัดการนะครับถ้าเกิดว่ามีการจัดการมารองรับแล้วคุณก็จะหายกังวล สมมุติคุณกำลังกลุ้มใจว่าถ้าเกิดบริษัทต้องปิดตัวนะฮะต้องทำยังไงคุณก็ list สิถ้าปิดแล้วมันต้องทำไงหนึ่งอย่างที่สองไปสมัครกันที่ไหนหรือ 3 ไปเที่ยวไอ้มีเงินเก็บอยู่เที่ยวสัก 3 เดือนแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทอะไร หรือบางทีจะเริ่มสตาร์ทล้อตั้งแต่วันนี้ก็ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นแผน B สำหรับชีวิตนะครับคุณก็ทำได้ แต่การนั่งกังวลไม่ได้ช่วยอะไรขึ้นมามันคือการจ่ายดอกเบี้ยไปเฉยๆนะครับในเรื่องนี้จัดการได้นะครับแต่บางทีเราก็จะไปกังวลในเรื่องที่จัดการไม่ได้เช่น สามีไปในออฟฟิศวันนี้มี AE มีเด็กฝึกงานใหม่เข้ามาหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับแล้วคุณก็กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณเสร็จแล้วคุณก็สร้างความกังวลขึ้นมาว่าเดี๋ยวมันต้องชอบกันแน่ๆเลยเดี๋ยวเด็กต้องเดินผ่านต้องยิ้มเห็นรอยยิ้มแล้วโอ้โหเดี๋ยวผัวเราต้องหวั่นไหวนู่นนี่แล้วก็กังวลกังวลกังวลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายมันไม่ได้อะไรนะเรื่องที่มันยังไม่เกิดมันก็ยังไม่เกิดไม่ต้องไปกังวลมัน บางคนเขาบอกมันจะได้ตัดไฟแต่ต้นลมไหมคะมันไม่มีอะไรเรื่องแบบนี้หรอกครับในชีวิตนะฮะบางทีไอ้ เรื่องที่คุณนั่งกังวลอยู่มันไม่มีทางแก้เพราะว่ามันยังไม่เกิดนะครับเหมือนทีวีอ่ะทีวีมันยังไม่เสียแต่ว่าคุณกลัวมันเสียคุณก็เลยยกไปซ่อมมันซ่อมได้ไหมเล่าครับคุณไปหาช่างนะครับแล้วก็บอกว่ากลัวทีวีจะเสียซ่อมรอไว้ก่อนเลยได้ไหมช่างเขาก็จะบอกว่ามันไม่เสียนะแกะออกมาเดี๋ยวมันอาจจะเสียแทนงั้นซ่อมกันไว้ก่อนเขาก็จะบอกว่าคุณบ้านะครับมันซ่อมกันได้ที่ไหนมันไม่เสียกลับบ้านไปเอาทีวีไปดูนะฮะชีวิตคนปกติมันก็จะเป็นแบบนี้ดังนั้นข้อที่2ทำอะไรดีหลังจากเมื่อกี้เรา บอกไปแล้วว่าไอ้ gain perspective นะครับคือมานั่งดูว่าความกังวลของเราคืออะไรข้อที่2เขาบอก calm down ก่อน calm down เมื่อไหร่ที่คุณเกิดกังวลสมองอย่างที่บอกว่าส่วน amygdala เนี่ยมันจะทำงานเต็มที่แล้วมันก็จะทำให้ในตำราเขาเขียนว่า won't let rational thought to the prefrontal cortex นะครับก็อย่างที่ผมอธิบายเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ไอ้สมองส่วน amygdala ทำงานมาเนี่ยนะครับมันก็จะไม่ให้สมองส่วนเหตุผลนะครับส่งข้อมูลหรืออะไรเข้ามาสักเท่าไหร่ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณกังวลคุณจะไม่มีเหตุผลทันทีดังนั้นเขาบอกข้อที่2เมื่อกังวลปุ๊บ calm down ก่อน calm down หายใจลึกๆนะครับ take a deep breath นะสัก3ทีหายใจเข้าสัก4วิ แล้วก็กั้นไว้แป๊บนึงนะครับแล้วก็ค่อยๆปล่อยเบาๆอีกสัก4วินะครับทำสัก3ที นะครับเก็บไว้เบาๆแล้วก็ปล่อย ยังไม่ต้องคิดอะไรอ่ะอีกสักทีสิ เก็บไว้นิดนึง แล้วก็ปล่อยออกไปเบาๆสมองคุณจะเริ่มโล่งไปประมาณ10วิละนะครับเพราะคุณไม่ได้คิดอะไรนะตอนนี้เวลาที่เราเริ่มคามดาวลงมาเดี๋ยวเขาเรียกว่าสติเราจะเริ่มมานะครับพอสติเริ่มมาสุดท้ายมันยังไม่สุดท้ายข้อที่3เขาบอกว่า boost confidence ตัวเองก่อนทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้นมาก่อนบอกกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรกูก็ผ่านได้นะครับโดยที่เราคิดย้อนหลังไปในถึงชีวิตในช่วงที่ ผ่านมาณวันนี้ที่คุณนั่งฟังอยู่ด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนผ่านช่วงที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตมาเรียบร้อยแล้วก็คือ2ปีที่ผ่านมาเราประสบกับเหตุการณ์โควิดมันทำให้เราไม่สามารถจะทำใช้อะไรได้เลยใช้ชีวิตได้เลยบางกิจการต้องปิดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรทุกอย่างมันเละเทะไปหมดเลยแต่คุณยังนั่งฟังผมอยู่คุณเก่งมากคุณผ่านมันมาได้อาจจะมีบาดแผลบ้างนักรบย่อมมีบาดแผลนะครับคนไม่เคยมีบาดแผลคือคนไม่เคยรบคนไม่เคยผ่านชีวิตทุกนักรบก็ย่อมมีบาดแผลเป็นธรรมดาแต่คุณยังอยู่คุณยังนั่งฟังผมอยู่นะตอนนี้ผมบอกเลยคุณเก่งมากที่ผ่านโมเมนต์นั้นมาเรียบร้อยแล้วได้ดังนั้นในถ้าเกิดว่าเรามองกลับไปจริงๆแล้วชีวิตมนุษย์อะไรมันก็ผ่านได้แต่มันจะผ่านด้วยรูปแบบใดนะครับแต่พอผ่านมาแล้วเรื่องที่มันผ่านมามันก็งั้นๆแหละลองมองย้อนกลับไปที่ความทุกข์หรืออะไรเราในสมัยอดีตเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วดูสิตอนนั้นบางทีคุณสอบตกก็โอ้โหโลกถล่มฟ้าทลายแล้วถูกมาแต่วันนี้พอเรามองย้อนกลับไปหัวเราะละอะไรที่มันผ่านไปแล้วเดี๋ยวมันก็กลายเป็นเรื่องตลกสักวันหนึ่งนะครับดังนั้นเราต้อง confident เชื่อมั่นในตัวเองก่อนฝีมือเรามี connection เราพอมีเรี่ยวแรงยังมีความรู้ยังพอมีเราผ่านมันไปได้เรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นการจัดการที่เราต้องจัดการไปทีละ step step ข้อที่4ทำไงต่อเขาบอก design your worry time ก็คือดีไซน์ว่าเราจะกังวลสักกี่นาทีดีต่อวันคือห้ามเลยมันคนลำบากนะมันวิ่งนะครับเรื่องแบบนี้มันวิ่งเข้ามาแต่ถ้าวิ่งเข้ามาทั้งวัน20ชั่วโมง24ชั่วโมงคุณเดี๋ยวคุณก็บ้านะครับเช่นนั่งกังวลตายแล้วตายแล้วเดี๋ยวสามีจะไปเจอคนนั้นละคนนี้ละโอ้ก็จะตายเหลือเกินนะครับอ่ะถ้าอยากกังวลเขาบอกเขียนขึ้นมาให้วันหนึ่ง30นาทีพอเหมือนเด็กวันหนึ่งอนุญาตให้ไปเล่นเกมเข้าสวนสนุกไปเล่นดินเล่นทรายอะไรแบบนี้ถ้าคุณชอบกังวลนักก็เตรียมไว้ให้สักวันละ30นาทีตั้งเวลาไว้อ่ะเป็นเวลานี้อยากจะคิดเรื่องนี้คิดเลยนะครับคิดไปเลยนะครับแต่คิดก็ต้องมีเหตุผลประกอบด้วยนะไม่ใช่ฟุ้งซ่านอย่างเดียวนะครับแต่เป็นวันที่เราดีไซน์ว่าเราจะคิดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้กูก็คิดไปคิดด้วยเหตุด้วยผลนะครับแต่30นาทีคุณต้องหยุดนะเหมือนเราดุลูกอ่ะถ้าเล่นเกมเราเล่นเกมเล่นไพ่เล่นอะไรบอกสนุกได้แต่30นาทีพอแล้วเดี๋ยวต้องไปทำอย่างอื่นละนะครับต้องไปออกกำลังต้องไปเล่นดนตรีต้องไปทำการบ้านต้องไปใช้ชีวิตละแต่อยู่กับเรื่องนี้ได้แค่30นาทีคุณก็ต้องดุตัวเองเหมือนกันอยากกังวลใช่ไหมเอาเลยนะครับ30นาทีจบแล้วต้องจบเพราะว่าอะไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กังวลใหม่ก็ได้เพราะเราเตรียมไว้ให้แล้ว30นาทีจะเอาอารมณ์นี้มาขังชีวิตตัวเองแล้วก็นั่งจ่ายดอกเบี้ยของความทุกข์ที่ยังมาไม่ถึงไปเรื่อยๆทำไม ลองฝึกดู แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกว่าไอ้เรื่องที่กังวลมันก็ไร้สาระเหมือนกันนี่หว่าถ้าคุณเริ่มมัน manage มันได้เริ่มรู้เท่าทันมันได้นะครับเริ่มจัดการมันได้นะฮะแล้วถ้าคุณทำแบบนี้เดี๋ยวคุณไม่เกินอาทิตย์คุณจะเริ่มรู้สึกตลกตัวเองนะครับสมมุติคุณตั้งเวลาไว้ว่า30นาทีตอน 2 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่งจะไม่ทำอะไรฉันจะกังวลคุณก็นั่งคิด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 ไปผมว่าคุณทำไม่เกิน7วันอ่ะวันที่7พอถึง2ทุ่มปุ๊บคุณก็รู้สึกว่านี่กูบ้าปะเนี่ย อยู่ดีจะแบบเดี๋ยวเอาตัวเข้าห้องไปนั่งกังวล30นาทีแล้วออกมาแล้วมันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมากับชีวิตจริงๆเอาเวลานี้ไปทำอย่างอื่นที่มันมีความสนุกสนานกับชีวิตหรือพัฒนาชีวิตตัวเองหรืออย่างน้อยไปรีแลกซ์ทางอารมณ์เล่น TikTok เสียยังจะสนุกสักกว่านะครับเดี๋ยวคุณจะรู้ตัวเองขึ้นมาแล้วเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มแบบอายตัวเองไม่มีใครสอนเราได้ดีกว่าตัวเองหรอกนะครับคุณฟังคนนั้นคนนี้มาสุดท้ายมันทำให้คุณคิดได้แต่สุดท้ายไอ้ความที่คุณฟังมาหรือความคิดหรือว่าคำพูดเหล่านั้นคุณต้องเอาไปทำด้วยหรือเอาไปคิดกับตัวเองด้วยเมื่อคุณคิดได้เดี๋ยวคุณก็จะทำได้อันนี้เขาเรียกว่า design your worry time ถ้าคุณทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวคุณก็จะเริ่มรู้ว่าไม่ต้องทำก็ได้นะต่อไปครับข้อที่5ไอ้ระหว่างที่คุณนั่งคิดนั่งกังวลอะไรอยู่เนี่ยสมมุติใน30นาทีนั้นเนี่ยข้อ5เขาบอกว่าให้หาว่าเราเรียนรู้จากเรื่องนี้อย่างไร มันคือการฝึกตัวเองคิดให้เป็นเหตุเป็นผลนั่นแหละสมมุติเรามีความกังวลเรื่องนี้ขึ้นมาว่าเดี๋ยวสามีจะมีชู้เดี๋ยวลูกจะนั่นจะนี่นะครับถามตัวเองว่าเราเรียนรู้กับเรื่องนี้อย่างไรเป็นอีกหนึ่งคำถามอย่าให้อารมณ์กังวลมันมาฟรีนะพอมันมาแล้วเราก็ไปนั่งเต้นตามมันอย่าให้มันมาฟรีเรียนรู้จากมันด้วยว่าฉันสามารถเรียนรู้กับเรื่องนี้อย่างไรบ้างบางทีคุณก็อาจจะค้นพบสัจธรรมอะไรบางอย่างระหว่างการเรียนรู้นี่นะครับบางคนก็ทะลุออกมาได้นะครับลองใช้สูตรนี้นั่งคิดวันละ30นาทีพอคิดไปคิดมาสัก1อาทิตย์ก็จะบอกว่าเอาละมนุษย์คนเราถ้าสามีมันจะไป ติดเด็กอ้อคนใหม่จริงๆแล้วทิ้งเราที่อยู่มา20ปีพร้อมลูกพร้อมเต้าพร้อมที่สู้ชีวิตมาก็ช่างแม่งเถอะเพราะว่ามันก็ไม่มีค่าควรพอที่ฉันจะอยู่แล้วสู้ชีวิตกันมาขนาดนี้ไปเจออีหนูแวบแวบแวบเดียวหนีทิ้งไปเลยยกทุกอย่างให้หมดเลยโอ้ยคนนี้มันก็ไม่ควรเอามาเป็นเขาเรียกว่าคู่ชีวิตหรอกเพราะเดี๋ยวแก่เฒ่าไปแล้วเนี่ยเขาสามารถจะชิ่งเราหอบสมบัติไปเมื่อไหร่ก็ได้ดังนั้นถ้าเกิดมันเกิดขึ้นก็รีบไปซะได้มันก็ดีนะครับบางคนก็คิดออกแต่บางคนก็ อาจจะเจอสัจธรรมอะไรบางอย่างนะครับอาจจะไปเจอความปลงหรืออะไรบางมากขึ้นนะครับแต่สุดท้ายที่เราต้องถามในข้อที่5นี่คือว่าเมื่อไหร่มีความกังวลมาแล้วเนี่ยเราเรียนรู้กับอะไรในเรื่องนี้บ้างเราจะเรียนรู้อะไรต่อเมื่อเราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับชีวิตนะครับและเหตุการณ์นั้นมันควรจะเป็นเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่า มันต้องสอนอะไรบางอย่างด้วยนะความสำเร็จบางทีมันไม่ได้สอนอะไรเรานะครับอย่างสมมติคุณถูกหวยมาปุ้งอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าออกสินค้ามาตัวนึงแล้วก็ป๊อกโคมเลยเนี่ยนะครับวันรุ่งขึ้นขายดิบขายดีโดยไม่มีเหตุผลเนี่ยอันนี้ก็เรียกโชคดีหรือแจ็คพอตแต่ถามว่าคุณเรียนรู้อะไรไหมคุณก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรนะฮะแต่เป็นแค่จังหวะที่โชคดีของชีวิตแต่ไออุปสรรคหรือความล้มเหลวอะไรที่มันเข้ามาเนี่ยมันสอนนะ มันมีข้อคิดสอนอยู่ว่าอย่างน้อยสุดคืออย่าไปยุ่งกับคนแบบนี้หรือว่าแบบอย่าไปไว้ใจคนง่ายหรือว่าอย่าไป ทำอะไรพลาดที่มันเห็นเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ไม่ตรวจอะไรเลยสุดท้ายก็โดนจนได้คุณก็จะรู้แหละนะครับว่าเราจะต้องเรียนรู้อะไรมาลองหาหน่อยนะครับว่าเมื่อไหร่ที่มีความกลัวความกังวลขึ้นมาเราเรียนรู้อะไรจากมันสุดท้ายครับอย่างที่บอกความกังวลมันก็เป็นแค่ความคิดนะครับเป็นห้วงความคิด ที่ทำให้เราไปจมนะครับอยู่กับเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงดังนั้นสุดท้ายเลยนะครับถ้าคุณคิดได้นะถึงตรงนี้อย่าไปจ่ายดอกเบี้ยหนี้สินตรงนี้ไม่มีจริง Plan B คิดขึ้นมาได้ worst case คิดขึ้นมาได้หาทางจัดการกับมันได้พอคิดจบแล้วจบมันลงไปได้แล้วเขียนไว้บนกระดาษถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตามที่ฉันกังวลฉันจะทำ1 2 3 4คุณมีไบเบิลแล้วนี่เหมือนคุณเข้าไปในป่าถ้าคุณหลงทางเมื่อไหร่คุณมีแผนที่แล้วคุณจะไปกลัวอะไรล่ะกังวลอะไรอ่ะก็เดินตามแผนที่นี้ออกมาแต่ถามว่าความเหนื่อยมีความหิวน้ำมีความอกสั่นขวัญแขวนนิดหน่อยเสียอกเสียใจอาจจะมีบ้างแต่มันมีแผนที่แล้วก็แค่เดินออกมาดังนั้นสำหรับคนที่กังวลนั่นกังวลนี่อยู่ในทุกๆวันนี้อย่าไปจ่ายดอกเบี้ยให้ความทุกข์ที่ยังมาไม่ถึงเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันมีจริงณวันนั้นเรามีแพลนที่คิดแก้ไขแล้วก็ทำไปแต่ถ้ามันไม่มีจริงหรือมันมาไม่ถึงคุณแค่จ่ายมันฟรีๆทุกข์ฟรีๆเศร้าฟรีๆกังวลฟรีๆไปตลอดชีวิตโดยที่หนี้สินนั้นไม่มีจริงเลยแม้แต่บาทเดียว